สวัสดีค่ะ พบกับช่างปูจ้าบ้านเล็บเจลอีกแล้วนะคะ มาจ้ามื้อนี้ฉันสิพามาขัดผงกันนะคะ ก่อนที่จะขัดผงเนาะเฮาก็ต้องวาดเจลสำหรับขัดผงก่อนแม่นบ่ล่ะเออ สิพามาใส่เจลตัวนี้นะคะ ของแบรนด์นี้เลยเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าสีขาวสีดำของเขานี่ สามารถเอามาเพ้นได้ด้วยนะ แล้วก็ขัดผงได้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือขาวดำนี่อบ หกสิบ วิได้เลย อบแบบอบลืมได้เลยอะ เอาออกมาก็ยังขัดติดนะคะ แต่จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีใส สีใสแนะนำให้อบแค่ สามสิบ วินะคะ ถ้าอบโดนก็นี่มันจะขัดบ่ติดเด้อ ฉันก็มาลองให้เบิ่งทั้งสามสีเลยนะคะ อันนี้วาดไปนะจ๊ะ แล้วก็เอาเข้าอบ เอาออกมาขัดผงก็จะได้ผลงานแบบนี้เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ผู้ใดสนใจก็ไปจิ้มมาใส่กันได้นะจ๊ะนี่ สวยมาก ขัดผงติดฉ่ำมาก แล้วก็เงาวับวับวิบนะคะ เพราะว่าเจลเขาแห้งดีคักนะ แล้วนอกจากจะสีสีใสอ่ะ ขัดผงได้ยังบ่พอติดอะไรก็ได้เด้อทุกคน ไปละมาเฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย